รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพม่าขณะนี้นะครับระบาดอย่างหนัก และก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไม่เว้นแต่ละวันครับ ขณะที่ชาวพม่าเองได้รับวัคซีนเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คนเท่านั้นจากจำนวนประชากร ห้าสิบสี่ ล้านคนครับ สภาบริหารแห่งรัฐ ชื่อที่รัฐบาลทหารพม่าใช้เรียกตัวเองก็มีรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยืนยันมาใหม่นะครับบอกว่าเวลานี้ มีการติดเชื้อแล้ว สี่พันสามร้อย คน รายงานเมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทางด้านตุนไข่ซึ่งถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ใช้นามแฝงในการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศ แล้วเขาก็เป็นสมาชิกของกลุ่มอาสาสมัครท้องถิ่นตั้งแต่ก่อนเกิดการระบาดนะครับเมื่อปีที่แล้ว พวกเขาก็ให้บริการแท็กซี่รับส่งฟรีแก่ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อนำตัวผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์กักกันโรคนะครับก่อนที่จะมาทำการเก็บศพเนี่ย ซึ่งตุนไก่ยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้นี่ผู้คนชาวพม่าพอเห็นชุดที่เขาใส่ นะก็ตกอกตกใจนะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วครับ กลัวโควิดมากกว่า และเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกลุ่มของตุนข่ายเองก็เข้าไปรับศพทั้งหมด เจ็ด ศพโดยหนึ่ง ในนั้นเนี่ยก็มาจากโรงพยาบาล แล้วก็ยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนอีก หก ศพก็ต้องสงสัยว่าจะเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เหมือนกัน ตุนข่ายและก็ทีมของเขานำโลงใส่ขนาดใหญ่แล้วครับ ไปบรรจุไว้หลังรถกระบะแล้วก็ขับไปที่เมรุ ซึ่งศพเหล่านี้ก็จะถูกเผาโดยไม่มีพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องมาร่วมงาน เหมือนกับที่เคยปฏิบัติการมาแต่เก่าก่อนซึ่งประชาชนชาวพม่าส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาพุทธไม่มี นะครับผู้ที่จะมา สวดมนต์ไหว้พระนะครับก็ขึ้นเมรุเผา แน่นอนแล้วครับว่าทุกคนก็ต้องกลัวการติดเชื้อตอนนี้เนี่ยความกลัวตรงนั้นนะครับ กลัวจนกระทั่งว่ากลัวจะ ไม่มีชีวิตจะอยู่นู่นแหละนะครับ ทีนี้นอกจากการนำผู้เสียชีวิตไปฌาปนกิจศพแล้ว ทีมงานของตุนข่ายก็ยังต้องพยายามหาสถานที่ให้ผู้ที่ติดเชื้อใช้ชีวิตเนื่องจากว่าศูนย์กักกันโรคหลายแห่งหยุดดำเนินการ นะซึ่งเกิดมาจากความโกลาหลวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังการรัฐประหาร ไม่มีที่จะอยู่ที่จะเอาศพไปไว้หรือแม้แต่ที่จะเอาตัวไปรักษากักโรคเพราะว่าสถานที่ส่วนใหญ่ก็ถูกทำลายไป เจ้าที่สาธารณสุขระดับสูงของพม่ารวมทั้งหัวหน้าโครงข่ายในการฉีดวัคซีนของประเทศพม่าตอนนี้ก็ถูกรัฐบาลทหารพม่าควบคุมตัวไปนะครับ ไม่มีคนมาทำงาน ก็ส่งผลให้ชาวพม่าเนี่ยไปฉีดวัคซีนเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คนเท่านั้นแหละ ซึ่งคนพม่าเองมีถึง ห้าสิบสี่ ล้านคนแล้วครับ ฉีดได้น้อยมาก นะ งานนี้ตุนข่ายและทีมงานของเขา เมื่อนำศพไปเผาแล้วเนี่ยทุกค่ำคืนก็ต้องมาฉีดยา ฆ่าเชื้อกันล่ะครับ เพราะกลัวเหมือนกัน นะครับ ทางด้านซอมินตุน คนนี้เขาเป็นโฆษกกองทัพพม่า ได้ออกมาแถลงข่าวว่าการฉีดวัคซีนจะขยายให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และนอกจากนี้พม่า <coughs> ก็ยังมีข้อตกลงกับรัสเซีย ที่จะผลิตวัคซีน ห้า ล้านโดสต่อปี ก็คงจะไม่เพียงพอ นะครับ แล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักข่าวต่างประเทศได้เผยแพร่ภาพถ่ายของประชาชนเข้าแถว นะครับ ยาวเหยียดแล้วครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อรอเติมออกซิเจนที่เมืองกะเลในเขตสกาย ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศพม่า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของระบบการดูแลสุขภาพของพม่าล่ะครับ ซึ่งถ้าดูกันแล้วประเทศนี้ก็มีระบบสาธารณสุขที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ที่สุดอยู่แล้ว นะครับ เช่นเดียวกับผู้ที่อยู่อาศัยในนครย่างกุ้งและเมืองบันดาเล ซึ่งต่างก็ประสบปัญหาในการหาออกซิเจนเหมือนกัน ขาดตลาดนะครับ ตอนนี้ระบาดหนัก ที่พม่า ในขณะที่พลเอกอาวุโสมินอองไลผู้นำคณะรัฐบาลทหารพม่าก็มีคำสั่ง ระหว่างการประชุมรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยอะไรครับ โดยสั่งการให้โรงงานผลิตออกซิเจนเพิ่มขึ้น นะ แล้วก็ให้มีกำลังผลิตเต็มศักยภาพเพื่อรองรับความต้องการของผู้ป่วย ในขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงการลงทุนและการค้าต่างประเทศก็บอกว่าตอนนี้เข้ามาเลยมาลงทุนเลย รัฐบาลจะไม่เก็บภาษี นี่คือข่าวล่าสุดจากพม่าน่าเห็นใจ สวัสดีครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ